การขับรถเรื่องปุ่มบันทึกคลื่นอัตโนมัติคลื่นที่ดีที่สุด ปุ่มตั้งช่องสถานี EP 515 ตอนที่ 466 ปุ่มบันทึกคลื่นอัตโนมัติคลื่นที่ดีที่สุด ถ้ากดปุ่มบันทึกคลื่นอัตโนมัติค้างไว้นานกว่า 1.7 วินาที คลื่นวิทยุที่ฟังจะอยู่จะเปลี่ยนไปค้นหาคลื่นวิทยุที่ชัดที่สุดที่ภาครับวิทยุค้นพบ จะบันทึกสถานีดังกล่าวไว้ในหน่วยความจำเช่นเดียวกับการบันทึกสถานีวิทยุ FM 12 ช่อง AM 6 ช่อง ปุ่มตั้งช่องสถานี 1-6 ใช้สำหรับบันทึกคลื่นความถี่ที่ท่านต้องการในหน่วยความจำอิเล็กทรอนิกส์ โดยกลุ่มนี้สามารถเก็บบันทึกได้ 6 สถานี FM 1 6 สถานี FM 2 6 สถานี และ AM รวม 18 ช่องสถานี การบันทึกปุ่มตั้งช่องสถานีเลือกคลื่นวิทยุที่ต้องการ AM FM 1 หรือ FM 2 เลือกคลื่นความถี่ที่ต้องการโดยกดปุ่มค้นหาคลื่นด้วยตัวเองอัตโนมัติ หรือกดปุ่มคลื่นอัตโนมัติอย่างต่อเนื่อง หรือคำว่าสแกน กดปุ่มตั้งช่องกดปุ่มใดปุ่มหนึ่ง 1-6 ค้างไว้จนกระทั่งได้ยินเสียงปี๊บประมาณ 1.7 วินาที เพื่อบันทึกสถานี หลังจากบันทึกสถานีแล้วสามารถตั้งฟังสถานีดังกล่าวโดยการกดปล่อยภายใน 1.7 วินาทีของปุ่มตั้งช่องสถานีที่บันทึกไว้ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนตั้งช่องสถานีให้ทำตามขั้นตอนที่ผ่านมาสำหรับการตั้งช่องที่สถานีที่กล่าวมาข้างบน สถานีที่ถูกตั้งไว้จะถูกลบออกไปจนหมดถ้ากระแสไฟจ่ายไปยังวิทยุถูกตัดหรือถอดขั้วแบตเตอรี่ออก